เออและในขณะที่ผมกำลังจะเดินทางไปใจกบนะครับ สายตาอันแหลมคมของผมก็เหลือบไปหันใส่ เห็ดด่านนะครับเห็นไหมฮะที่ออกอยู่ระหว่างข้างทาง ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่บานแล้วนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ คือเห็ดด่านเนี่ยโดยอุปนิสัยหรือว่าลักษณะนิสัยของเห็ดด่านเนี่ย มันจะมีหมู่หมู่ก็คือพวกของมันนะฮะก็คือเพื่อนฝูงถ้ามันออกมันก็จะออกกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มเห็นไหมฮะ ตรงนั้นที่เป็นโคนอ่า การเก็บเห็ดด่านนะครับก็คือ อ่าผมได้อธิบายไปแล้วนะการเก็บจีมันก็ต้องทนุถนอมแต่อันนี้มันบานแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ ท่านผู้ชม อ่ามันบานก็ไม่ต้องทนุถนอมอะไรมากนะฮะก็คืออ่าใช้ ฝ่านิ้วมือกว้างๆของเรานะครับ เห็นไหมฮะ เท่าฝ่ามือเลยใหญ่มากเลยนะฮะ อันนี้ก็ ก็ เห็นไหมฮะ ก็ ก็ก็หลกออกมาเลยนะนี่เห็นไหมฮะ หนึ่งดอก ตามด้วยดอกที่สองปกติท่านผู้ชมจัดกี่ดอกล่ะ กลิ่นมันก็จะหอมนี่เห็นไหมฮะ สองดอก อีกดอกหนึ่งก็ หลบอยู่ใต้ต้นหญ้าแมงวาย ซึ่งมันอาจจะคิดว่าเราไม่มองเออมองไม่เห็นนะฮะแต่ว่าพอดีสายตาผมเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะ เห็นไหมฮะ ก็ถอนออกมาเลยเห็นไหมฮะ แค่นี้ก็สามดอกก็ได้คาบหนึ่งแล้วนะเออเนี่ยเอาไปจี่ตำใส่น้ำพริกใส่พริกหลายๆอ่ามันจะได้ได้เยอะๆนะครับนี่ก็กินได้เลยนะฮะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เขาจะเรียกว่าจีก็ว่าได้นะฮะจีเห็นไหมฮะ อ่าแล้วก็เหมือนที่ผมเคยสาธิตนะฮะใช้นิ้วกลาง ติติดูแล้วก็พอมันสู้มือมันตอดมือแล้วก็ควงนิ้วไปมาเออควงนิ้วไปมานิดนึงนะฮะเพื่อให้การถอนง่ายเห็นไหมฮะเหมือนควงสว่านบดไปบดมาแล้วก็ดึงออกมาง่ายเลย อืมนี่ก็เป็นจีของมันเห็นไหมฮะ แล้วก็มีขนม เอ่อน่าจะเป็นยูโรคัสตาร์ดเค้กอะนะ ที่พรานป่าเข้ามาหากินแล้วก็ทิ้งไว้อ่า อ่า tie-in ให้เขาซะงั้นเออโอเคตามนั้นครับท่านผู้ชมก็เอาไว้วันไหนที่ผมว่างๆผมก็จะมา ถ่ายคลิปหาเห็ดแล้วก็มาตำน้ำพริกจูป่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะฮะก็คือสดๆเลยฮะเด็ดออกมาก็คือเอามาจี่แล้วก็มาโขกตำน้ำพริกเป็นคลิปวิทยาทานก็แล้วกันนะครับผม Where where is where where ไหนๆก็ผ่านมาเจอแล้วก็นี่ ถือจังหวะเดินหาซะเลยเห็นไหมฮะเจออีกหนึ่งดอก เห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้ก็สวยงามนะเออ กำลังบานต้อนรับ มนุษย์อยู่นะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ขาวจั๊วะเลยนะฮะท่านผู้ชมชอบไหมล่ะอะไรที่ขาวๆ โอ้ต้องรีบสวมมือแล้วมดมดปล่อยก่อน เออ นี่นะครับนี่อีกหนึ่งดอก อ่ะบางครั้งชีวิตก็โคตรง่ายเลยนะฮะ เวลาที่ตั้งใจมาหาก็ไม่เจออ่าเวลาผ่านมาก็เจอซะงั้นนะครับอันนี้ก็คือเห็ดด่านนะครับ สี่ดอกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจีนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยชีวิตก็รอดตายไปอีกหนึ่งคาบซะงั้นนะครับ นี่เห็นไหมฮะ เจอด่านต้องหลบเจอเห็ดด่านต้องจอดอ่านี่คือสโลแกนของ เด็กวัยรุ่นประมาณนั้นนะนะเออ